ครับเวฟ100 S ปี 2004 ถึง 2006 นะครับ ตัวนี้เป็นเวฟ100 S U Box นะครับ เป็นรุ่นดิสเบรกหน้านะครับ รุ่นนี้มีด้วยกันทั้งหมด 10 ชิ้นนะครับ เราติดติ๊กเกอร์ไปให้แบบนี้เลย เนี่ยใช้สีรถยนต์จะเป็นแบบเนี้ย มันจะเงาเงาฉ่ำแบบนี้เลยนะครับ ดำเงา ดำเมี่ยงเลยเนี่ย ดูน้ำเงินแก้วเนี่ย ดูดิ เงาก็เงาเกินเนาะ เนี่ยสีสวยๆแบบนี้เลยเนี่ย ใส่รถเข้าไปเนี่ยเด่นเลย ชุดสีมอเตอร์ไซค์ใครเก่าอยากจะเปลี่ยนชุดสีนึกถึงร้านแสงเดือนที่กบินทร์บุรีนะครับ ร้านตั้งอยู่หน้าเครือสหพัฒน์เลยโรงเรียนกบินวิทยามาหน่อยนะครับ ลูกค้าที่อยู่ตำบล ข้างเคียง หรือว่าอำเภอใกล้เคียงจังหวัดปราจีนแวะมาดูสินค้าจริงได้นะครับที่ร้านสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดนะครับทักแชทสอบถามเข้ามาทางเพจร้านได้นะครับ เนี่ย สีสวยๆเงาๆฉ่ำๆแบบนี้เลยนะครับนี่ นะ ติดติ๊กเกอร์เนี่ยติดไปให้ครบทั้งคันเลยแพ็คบรรจุใส่กล่องมาตรฐานเลยนะครับ สินค้าเราส่งโดยขนส่งเคอรี่นะครับจัดส่งด่วนทั่วประเทศ 1-3 วันถึงนะครับ นี่เรายังมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยครับ